ครับสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสาวบุญ บ้านนาอีกแล้วจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศสาวบุญกับสบายดีเบิดคนเนาะ มื้อนี้สาวบุญสิเข้าบ้านดงยางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปหาแม่ซื่นที่ว่าลูกเรา ไอ้ เอาง่ายๆก็คือว่าเราจิตบุรีแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าเราว่าลูกเราเป็นบ้าแหละเนาะที่ว่าต้องการเงินซื้อยาให้ลูกกินวันนี้ก็สาวบุญสิได้เข้าไปหาเพิ่นแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่นสิอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องไปรับไปส้มน้องกันเลย นี่ก็สาวบุญมาฮอดเฮือนฮอดซานของเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเฮือนของแม่ซื่นเนาะ เข้าไปหาเพิ่นเลย
ลงลูกมานั่งที่ลูกหลังไว้ ไว้ เนี่ยเอาสิเจ็บหัว
สบายดีแม่
สบายดีมาเลยพลอย
โดยสบายดีแล้วล่ะ
มาสบายดีลูกมาสบายเพื่อน สบายดีเพื่อนไว้ลูกไว้
สบายดีล่ะ
สบายดีลูกมาเอา
ลูกสาวว่าน่ะ
ชาวลา
ลูกสาวล่ะโอ้หน้าตาจบงามเนาะ ได้เฮียนอยู่บ่ล่ะ
เฮียน
เฮียนห้องห้องใด
มาสอง
มสองแล้ว อืมบ่ได้ไปเฮียนบ่มานี่
เฮียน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 อึดๆยากๆไม่แล้วบ่มีหาเงินนำเฮียนนำ
โอ
มันหาเงินเองกันออกกันอ่อยพ่อแม่
้ บ่
บัดไปบัดบ่ไป
เขามาเมื่อนั้นคือบ่เห็นไปไส
ไปหาเห็ด
ไปหาเฮ็ดบ่เมื่อนั้นน่ะโอ้
จ้า มาเลยแม่อ่อน
โดยโดยเป็นจังได๋สาวอันอยากกินบ่แนวแซ่บๆนะเอ้ยมีแนวแซ่บๆมาให้ได้
มา ลูกมาเลย ลูกมา ยากละมือนะหันเบาเกียงมาปุบปับปุบปับกินรถปลากระป๋องมาเลย
อ่า บ่ นี่น่ะเอ้ยมีแนวแซ่บๆมาให้นี่
มานั่งลง
มีข้าวแล้วก็
นอนกินยาดิ
อืมเลย
คืน
อ่ะขอบใจมันด้วยค่ะอ่า
ขอบใจเด้อมาลูกมาขอบใจเพิ่นมานั่งพี่ไว้
นางกับเจือล่ะนางกับเจือเอาขนมมาให้
มาพี่มาพี่ลูกอ่ะนี่ขนมนี่ขนมมาพี่ เจอ นี่ให้กินขนมเล่นขนมเผื่อเช้าซื้อมา
อยากกินยังอยากกินแนวแซ่บๆนะ
กินชีพเลย
อยากกินสิ้นโอ้
นั่งนี่ลูกสิเอาขนมให้
ขอน้ำผู้ใหญ่เพิ่นด้วยค่ะอยากกินสิ้น
คอยแน่ไปถึงว่าด้วยขอ
กินข้าวกินน้ำกับยังสามวันนี้นะ
กินทำไม
กินข้าว
วานนี่ก็กินทำไม
หน่อไม้เห็ดยังหน่อไม้
ต้มกิน
อันนี้แล้วแม่ได้ยับออกให้มาทมีเพิ่นยกข้าวไปให้ก่อน เลย วันนี้ลูกกัน ไปซื้อข้าวมาให้หนึ่งสอบกับซื้อมาม่า ซื้อขนมอะไรขนมแก๊กนะ
ขอบใจเพิ่นแม่ลูกขอบใจ
ซื้ออันปลากระป๋อง
ขอบใจเด้อ ขอบใจเพิ่นแม่ยกมือ
อืม
ขอบใจ
<laughs>
เบิ่งแต่
กินข้าวกับหน่อไม้ติ
กินทำไมเมื่อวานก็กินต้มเอา
แกงบ่คือต้ม ต้มเอาไฟไปหา
ลูก
โอ้ชื่อยังก็
สี่พลอย
ชื่อพลอยน้องพลอยอายุจักปีแล้วน้องพลอย
สี่
สิบสี่ ม หน้าตา เต็มเขาแก้มเนาะ เอื้อยกับสมานั่นก็บ่เป็นคนขี้ร้ายได้เนาะ
คนบ่ได้ตาแป้งแต่งโต
หน้าตาเป็นคนใหญ่
คนบ่เคย
ติดติดกับผู้นี้บ่นี่
แบบบ่จักเรียกเลย บ่นี่นี่แม่อีนี่ที่ หนีไปบ่เห็นเลยนี่แม่อีนี่แต่น้องคนนี้
โอ้ผู้นี้น่ะเป็นเป็นเอื้อยกกแล้วก็มีร่องอีกผู้เอื้อยอันแม่ผู้นี้
ว่า
แล้วก็มาผู้นี้ น้องพลอยนี่
สุดท้ายโมนี่
อืม โดยโดย น้องพลอยไปเฮียนอยู่ใช่ล่ะ
บ้านนักเรา
ว่าน้องก็ลอง ไปจังไหนไป
ย่างไป
ย่างไป โอ้บุยรถถีบเนาะ
บ่มี
อะไรรถถีบคันหนึ่งก็คือสิดีให้น้องขี่ไป
บ่มีเงินซื้อมีแต่ย่างไปหมู่บางเผื่อกับหมู่ขี่รถบุญวันแบบย่างเอาคนเดียวมัน ย่างพุ่นเลยลัดไปพุ่นเลยแล้วมันสิบอนมีคน
อืม บ่ได้ใกล้บันไดได้บ้านหนองก็ลองบ่ไกลๆนึง
ใกล้ๆ พูดเลยของเฮียน อยากกินมั้ลูก
กินแล้วล่ะกินรถ
กินเลยนะกินโลดมันให้กินเลย
เออเออชื่อมาให้เจ้ากินนะแกกินรถแก เอากินแม่เจ้าน่ะอยากกินแซ่บๆนะกินมังรู้ค่ะ
บ่ แซ่บบ่เลย
พี่ เออแซ่บมันบ่แซ่บเอ้ยบ่ชื่อมาให้ดอก
แซ่บ แซ่บ
<laughs>
โอ้ยอันนี้เห็นเรามาส่งมานากินลมมาช่องปังผู้เดียวกินเลยเลย
โอ้ไอ้น้องเฮาหั่นบ่
น้องเจ้าคนแรกมาส่ง
โอ้บ่เตียง แต่มีน้องเข้ามาหาอีกคนหนึงบ่เมื่อวานนี่
มาบ่
โอ้โดยโดยบ่ยาวเพิ่นก็ได้มาหาเนาะ
มาหา
โดย
เพิ่นให้เงินไปเอายายังไม่ได้ไปเก็บไว้เพิ่นให้แล้ว เวลามันมันบ่มีสิเอามาได้ใช้
อืม แล้วยากินเพิ่นตอนนี้ยังเหลืออยู่บ่
ยังเหลือหน่อยหนึ่งค่ะมันมันสิไปบ่ได้ขอยบ่ได้ฉีดยาเพราะขอยเป็นเบาหวานมันฉีดบ่ได้
ต้องฉีดมีใบฉีดยาไปเขาในเมืองจังได้
ได้เออมันมีใบฉีดยาแล้วก็ไป
โอ้ไปเอาอยู่ไสยาเพิ่นนะ
สวรรค์มอภูคำตลาดเก่า
โอ้ ตลาดไอ้เก่าอยู่ในสวรรค์ฮะจะไปเอายา
อยู่สวรรค์
โดยโดยไอ้หมอท่านหมอนี่เขาก็เคยไปเอายามาให้หลานกินคือกันหลานเขาก็คล้ายๆแบบนี้แหละการผู้หญิงคือกัน
จ้า
ท่านหมอผู้ค้ำค่ะ เพิ่นก็มากินเพิ่นก็ดีอยู่ได้
เพื่อนก็ให้บำหลอกบำรุงโตแบบบ่มีนะบำรุงให้ลูก
แม่นเพราะว่าไอ้ จังเขาสิเอาหยังซื้อชูสู่เพิ่นกินเนาะ แซ่บบ่
ครับ
แซ่บ
อีกน้อยกินยังคอกินแหละผู้ใจดีเขาก็ให้กินผู้ใจไม่ดีเขาก็บ่ให้
บ่ อืม
คอกินได้อีกหน่อยกินคุบควาย
โดยโดย มาตะกี้บ่ได้เห็นน้องพลอย
อันไปอันหาเฮ็ดอันนั้น
ให้อันมีแต่เพิ่นบ่ไปหาอันนู่นหานี่มาให้กินนะ
หาโน่นหานี่ไปกับแม่ มันคันแล้วเวียงงานยามดำนาก็ไปกับข่อยไปรับจ้างดำนาตอนนั้นยังน้อยๆไปดำนาบันลักชามเขามาเอาเด้
โอ
ไปแล้วเขาเจ้าชื่อนมมากินไข่ตนมาชื่อนมไผ่นมตะตะซอยเขาว่า
้
โตน้อยๆก็ให้ไปเฮ็ดเวียกมันบ่มีผู้หาซอย
โดย โอ
ก็เป็นแบบนี้เลย
้ โดย
อ้ายมันมีอยู่หักไปเข้าสวนมันให้เขา
มีอ้ายอีกวะ
มีผู้ไปป่านใส่ติงบางใดนะบางใดนี่
อืม
พอจะยืมเงินเขาทั้งป่วยอีนี่นี่หลักแดนไกลๆนี่ในบอลเราหนังในตีเราขาวๆนั่นแหละหลักแดนที่ลงไปของความสุดเจาะ
โน่ยโน่ย
นี่ผู้ไปป่านผู้หนึ่งลูกของอ้ายมันค่ะ
เจ้ารถมีแต่ตะกี้พออยู่พอกินพอลูกบ่สำบายมาพอนี่แล้วก็มีอ้ายอีกว่าผัดจะจะติ้งอีก
มีอ้ายผู้หนึ่งในคน
อืมบัดน้องก็น้องพลอยก็ยังเฮียนอีก
ต่อเลย เฮียนเฮียนกับทู่ๆไทยๆไปนี่แหละผมมีบัตรไปบัตรบ่ไป
โอ
วันในครูให้ไรก็ไปครูมาให้แล้วก็บึ้นไปตัดอ้อยสมู
้ ไปตัดอ้อยเพิ่นจ้างวันเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยหนึ่งไปสามสิบพัน
ร้อยมัดบ่ ร้อยมัดต่อสามสิบพัน
คอยยังบืนได้บางมือคอยได้เช้าหมูได้เป็นสี่ห้าสิบคอย
อืม นั่นไอ้จะไปได้อยู่บ่ร้อยมัด
ได้นี่ได้
ได้เทื่อละ
เออ
สามสิบสี่สิบ
โอ้ไอ้มัดหนึงนี่เพิ่นใส่จักลำ
มาเติมคือว่าอยาก สิบสอง
สิบสองลำ น้องพลอยนี่ไปตัดนะ
มันคอยไปต้องหาชอยกันที่พ่อยายเอ่ย
อืมนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่น้องตัวน้อยๆทั้งอยากเรียนทั้งหาเงินรักษาเด็กซื้อข้าวซื้อน้ำช่วยช่วยแม่กินเนาะ
ให้กินนี่กินมันนะชอบกินโลดกินโลดอ่ะ
อืม
กินโลดเดินกินแค่กล่อง กินโลดมังลูกกินโลด
เออ ผ้าห่มยังไม่ได้ในตุ้มบ่ผ้าห่มน้องเพิ่นซื้อมาให้นะ
ตูมเพื่อนที่ได้เพื่อนยำหนาวจังตูม
โอ้ยังเก่า
แต่มันเก่าเนี่ยเก็บไว้เพื่อนเก็บไว้
โดยโดย
ข่อยก็กางแต่มุ้งข่อยเพื่อนบ่มีมุ้งมุ้งดังเดียวบ่พอกันเลย
อืม
ข่อยไปนอนนี่นี่พอให้นอนน่ะนอนสุดเบิดเต็มหมดเลย
น้องพลอยนอนอยู่ใช่ค่ะ
นอนทำไม แม่นอนแจบังนะ
แบบ
แบบนอนควางเฮือนไปเลย
บูมีห้องห้องกันห้องไอ้ขั้นขันห้องขันหยังเลยเนาะ
บ่มีนอนนำแม่เลยรวมหมดเลย
ลวงมาเลยพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ ชื่อพากระจาดมาขังนี่ได้บ่
ได้
นะขันในห้องไปห้องมันสามห้องได้นี่เนาะ
ยังนอนนำแม่อยู่ได้หนึ่งยังบ่ได้หนีแต่แม่นอนนำกัน
ตัวใหญ่เป็นสามนี่แหละนี่ได้เจ้ามีสามห้องนี่กั้นเอาพาอย่างนั้นมากั้นนี่ ถ้ามีโอกาสนะมันหนามันในถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือเพิ่นเรื่องพากระจาดไม้กั้นห้องน้องพลอยกะ
มันมีเงินมีคำ
ติดต่อหาสบุญได้พ่อแม่พี่น้องเลยนี่นะ โล่งเลย บ่มีห้องส่วนโตวอย่างเลยเนาะ
บ่มี
อื
เพื่อนอยู่นำกันเต็มเต็มเฮือนนี่แหละ
ม
ก็มาแต่ดงแล้วก็นอนนำกันเต็มเฮือน
โน่ยน้องพลอยนี่คือไผคือบ่คือกันกับแม่
คือพอ
ถ้าไปทางพ่อบ่
พอหังน้อยๆบ่ได้ใหญ่ว่าสิน้อยๆโตน้อยๆบ่มีนึงนะแขวเราเป็นคนโจเราเป็นพีชนีเป็น
โอ้
เบิ่งแถวนิ่งมันต้องไม่แถวกิน
พีชนี
อืม
คือพ่ออันนี้ค่ะ
คือพ่อ โดยโดย
อันนี้คือแม่คือลาย
<laughs> พ่อกับแม่นี่เป็นคนบ้านนี้เลยบ่
พรบ้านนี่นี่เฮือนเขาเฮือนหลังอ้ายเฮือนอ้ายเขาเขาบ่มีพ่อแม่คือกัน
โอ้แม่เป็นคนบ้านไหนก็แม่นะเราลืมแล้วน้องก็ลองบอกคือจะบอกตะกี้นะ
พ่อแม่เขาตาย น้องก็ล่องคอยบ้านน้องก็ล่องแม่คอย
อื ม
หากพ่อแม่เขาตายปะ
ตายเบิดเลยพ่อแม่ทั้งพุ่นกะ
ตายหมดเลยพ่อแม่ผัวก็บ่มีพ่อแม่คอยก็บ่มี
กำพร้าทั้งสองเลย
คำผ้าทั้งสองปกติแต่แต่ตอนเป็นตะบิดจะได้แม่คอยช่วย
อืม
หาเงินเพื่อเราก็ขายก็กอกก็แกะมาให้ลูกเอายาลูก
อืม
นี่พ่อแม่ตายแล้วบ่มีเลยยังก็บ่มี
เขากินยังมีอยู่ว่าเขากินจะเหลืออยู่ว่าที่น้องเอามาให้นะเหลือน้อยหนึง
น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง
อืมปรีได้มาเพิ่มอีกหนึ่งศอก จะได้เบาภาระแม่ พ่อเพิ่นน่ะไปดงบอกมานี่นะ
ไปลงไปตัดพื้น
ตัดพื้น อืม
ข้าวก็น้อยเดียวกันเกี่ยวก็ได้ทุกชิบชอบ
ข้าวนะสุกแล้วบ่
ลูกล่างแล้วแล้วผมมีเงินซื้อปูนก็บ่เป็น
โอ้
งานนี่จะได้กับลูกกับพนะเพื่อจะมีเงินเฮ็ดนา
อืมโดยโดย น้องพลอยไปเฮียนนี่แม่เอาเงินหายเมื่อเท่าไหร่ บ่ได้หาย
ไม่ได้ให้ไปซื่อๆ โมกินกันเบิ่งบางโมเจอกันนี้ออก
อ๋อ หมูกินก็บ่ได้หยังเลยบ่ได้อันว่า
บ่มี
บ่มีเงินมีหยังซื้อกินน้ำหมู่
อ่า ไม่ได้กินน้ำโมโมกินกันอย่างนี้ บ่มีเงินให้
อดได้บ่อย่างนี้
เคยเลย เฮาบ่มีแล้วก็เคย
อืม
มันมีหลายๆก็ยังให้อีตัวน้อยนี่กินนะคะมีก็ต้องให้หลาน ของมันบ่มีคนเลี้ยงชนะให้หลาน
เสียสละให้หลาน นี่หลานผู้นี้หน้าคล้ายๆกับน้องพลอยเลยนี่ ฮะ
อ่าคือกัน
น้องพลอยหันหน้ามาดูค่ะ
อันนั้นหาเอื้อยเด้อ
เฮ้ย นั่ง อีหลาหันมาดูค่ะ
น่าจะกัน
หน้าคล้ายๆกันเลยน้องพลอยกับอันว่าชื่อหยังก็
หนูดี
หนูหนูดี น้องพลอยกับหนูดีเนาะหน้าคล้ายๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละกำลังเฮียนอยู่มสอง ถ้าผู้ใหญ่ใจดีอยากซอย ทุนการเฮียนของน้องพลอยก็ติดต่อหาสบุญได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดเขาลูกละเขากินอันนี้เรียนชีวิตเจ้าจังไง
อืม นี่น้องเพิ่นก็อยากเฮียนสุดแต่อยากเฮียนนะย่างไปอีกโรงเรียนกันเนาะบ่ไกลๆนึง
ย่างไปบ่มี
ถ้ามีรถถีบจักคันก็คือสิดี ให้น้องขี่ไปโรงเรียน
คนบ่เคยได้กินเอากิน
อืม
อันนี้ให้กินแซ่บกรอบกรอบ
มาจากถงแล้ว
หมดหนึ่งอีหมดสอง
มาจากถง ถงหนึงแม่นว่าเนี่ย
ของอีตัวน้อย
โอ้ นี่ให้กินขนมกินเอากินเอา
ตรงนั้น
แซ่บบ่ แซ่บ
นอนรัวชักหัวชุนแล้วนอน
อืม
หวานบ่าวนั่นหมาขึ้นเป็นแบบใดขึ้นควบคุมอารมณ์บ่อยู่
โอ้
เวลาหึงคบแขวกับตาชาวหวาน
ได้เคยหยุ่มน้องมาอย่างอยู่บ่
ยมมาเลยคอยให้หัวน้อยได้ก่อนที่มันแก่งนำเรานั่ง
เอออย่าแกล้งก้อนหินใช่แม่เด้อหัวแตกได้บ่มีคนเลี้ยงไหน แม่หัวแตก
ยังยมหัวก็ใส่แต่แป้นตีหยุบหยุบใส่แป้นกันนะฮัน
<laughs> บ่มีคนเลี้ยงแน่เนาะ อืม
เล่นเมื่อไรหัวของยม
จะแพงอยู่บ่แม่เจ้านี่
พัง
แพงคือคือหยุ่มหัวแล้วสะ
สติมันบุมี
เออ
มันมันขาดไปเลยอืม
คือว่าแต่เนาะไอ้เฮาคนไอ้บ่สำบายอยู่ก็บ่หยอกเราซื่อๆแล้ว เวลานั่นแหละ
แซ่บลูก
เวลาเราได้กินยานี่ก็ไข้แน่เนาะ
ไข่แดง กินแต่ไข่แดงนี่หูจักลงหมดลงว่าขันมันชินกับโมลงกับแม่แต่งให้ลงน้ำโม
อืม โอ้ โดยโดย
มือมือวันชินมื่อนั้นเขาก็ให้ชื่อให้ค่ะปิดปากขอไปน้ำโมลูกเอ้ย
อืม ไม่ใช่ไอ เอาเงินให้น้องพลอยอันนี้ไป ซื้อกินเฮียนก่อน นี่ก็เงินผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากไว้น้ำเฮาแหละ
ขอบใจเด้อนกมือเด้อ
เอาล่ะอะไอ้เงินไว้เจ้าซื้อกินเฮียนนั่นล่ะเด้อไปอันว่า
โดย
ไปซื้อกันเวลาเจ้าอยากหยังเห็นหมูเห็นครูกินกะซื้อกิน เออไปซ้อมปากหมูอย่างนี้บ่เป็นได้เนาะ
อย่างนี้แล้วบ่มีเด้
อืม
อันนี้ข้าวต้มหมักเนาะจะเอาไปขายพอได้ชื่อขนมให้ร้านมักถั่วนั่นได้ข้าวต้ม
ต้มยัง ต้มหมักถั่วแบบไรไหม
มักถั่วเป็นคนไม้บนเบิ่งนะลูกมันในหม้อเอามาใส่ใส่กระจาดทำมาลูก
วางด้วยล่ะ ต้มหมักถั่วแบบไร ไปขายไหมอาม่าใช้หมักถั่วนะ
ปลูกคอยปลูก
จะปลูก
ปลูกคอยเห็ดสวนเห็ดทางเรานี่
ถั่วคล้ายๆถั่วคนถั่วยังถั่วแห้งถั่วเตาบ่
ถั่วใหญ่ๆใช่ไหมเด้เด้เด้ต้มขนม
โอ้เดี๋ยวให้น้องพลอยเอามาเบิ่ง
พอจะให้ มาให้เอื้อยเบิ่งนะลูกพอจะไปขายพอได้ให้อีนี่ชิกิน
อืมบริ
เงินให้อะคอยเก็บไว้ไว้เวลาคอยบ่มี
โดยโดยแม่นแหละเพราะว่าเวลาเพิ่นช่วยเดือคำมากอ่ะมีแต่เก็บไว้ซื้อยาให้น้อง
เวลามันขาด คันมันคันมีรีหันต้องได้ซักยาได้หมอบอกเดือนละพัน
อืม
ยากับพันเข้มกับพันบ่มีเงินเด้
ใช่
อันนี้แล้วคอยต้มขาย
ถั่วยังแม่เพิ่นเอิ้นนี่นะ
ถั่วคิก
ถั่วคิกคล้ายๆคือมะขามเนาะ
แก้มันละทางในมันแซ่บได้
อืม โอ้เอาทองมีเคยเห็นบ่ถั่วแบบนี้ บ่เคยเห็น จากคนนำเดือบไปชิมก่อน
กินเลย
อืมแซ่บเลย
แซ่บกินแล้วแล้ว
เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
มันห้ากับมา
ถั่วไปขายได้ไรแม่ไปขาย
โอ้ยก็จะให้ห้าพันแต่ละคู่หนึ่งเท่านั้นแหละ
คุหนึ่งได้หาพัน โอ
คู่ละห้าพัน
้ แม่ต้มทำนี่นะไปขายไว้ได้ได้ทำนี่บ่
ก็ได้เลยก็เต็มคู่พูดแล้วหันเต็มหม้อยังต้มอยู่ทางกระหม้อหนึ่งไว้ไปตื่มกันให้มันได้คู่หนึ่งก็ได้ห้าพัน
นี่พ่อแม่พี่น้องไอ้แม่แม่ซื่นเพิ่นต้มนี่ เต็มคุยิ่งใหญ่ฮะเต็มคุยางดำมันบ่
คู่ยางดำอะไรห้าพัน
หาพัน อืม
ห้าไปนี่แหละมันมีให้ได้
โดยโดย วันนี้อันแม่ ไอ้ข้าวแล้วก็มาม่าไอ้ปลากระป๋องขนมนี่เป็นเงิน ผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าเงินพี่อยู่ประเทศไทยให้แม่นี่นมมือขอบคุญขอบคุณเพิ่นเด้อนมมือด้วยล่ะ
ขอบใจขอบคุณขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณแล้ว
เป็นเงินไอ้พี่สร้างซ่อม
นมือลูกนมือ
อยู่ประเทศไทย
เจ้า
อันไอ้ที่เป็นนั้นมาซอยเบื้องต้นนี่แม่ เงินที่เฮาให้น้องพ่อยน่ะเป็นเงินผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากไว้นำเฮาวันนี้อันแม่นั่นให้แม่เนี่ยขอบุญขอบคุณอ้ายเพิ่น
จ้า ขอบคุณขอบคุณเด้อที่มาช่วยเหลือ ให้โชคให้มานเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดย
ขอบคุณขอบคุณ
เพิ่น <laughs> ขอบใจเพิ่นว่าเพิ่นซื้อขนมให้
ขอบใจให้ซื้อขนม
แซ่บบ่
แซ่
วันหน้าเอาลายบ่
ลายให้ลายก็เอาลายให้หน่อยเอา
โอ้ให้ลายก็เอาลายให้น้อยก็ให้น้อย
คือตรง ให้สบายก็กิน
ดีใจอยู่ว่าเอ่ยมาหานี่
ดีใจ
ดีใจ
อย่าได้กินของดีคือหมู
อื
แต่บ่มีให้ลูกกินในหมอยบำรุงหมอจักที่หายังบำรุงมีแต่กินหน่อไม้ไปเป็นวันมาห้อย
ม โดยโดย
เฮ็ดขันได้ก็เท่านั้นได้ไหม
อืม โอเคสแม่มาเฮากะสิขอตัวเมื่อก่อนเนาะสบายดีสบายดีน้องพลอย
สบายดี สบาย
โดย นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่าวที่สบุญเอามาให้เพิ่นนี่ก็เป็น เงินของ ทีมงานสร้างสอมอยู่ประเทศไทยพี่อยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นได้ซอยเรือครอบครัวของแม่ซื่นเขามา เพิ่นอยากซอยเรือครอบครัวของเพิ่นเขามาอีกอยากสมทบเขามาก็ติดต่อหาสบุญได้เนาะ คือน้องพลอยก็อายุสิบสี่ปีกำลังเรียนอยู่มสอง เงินสิไปเรียนก็ยังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีผู้ใหญ่อยากซื้อผักกระจกผักกระจาดให้เพิ่นก็ สิบ่หลายปานใดหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณ แปดแผ่นเนาะให้กั้นห้องยังให้น้อง แปดแผ่นก็คือสิพอ ฝั่งนี้กันนะ อยากซอยเรือเพิ่นเขามากก็ติดต่อหาสบุญได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากซอยเรื่องเขาเรื่องน้ำ ให้ชีวิตของเพิ่นดีขึ้นกว่าเก่าก็ติดต่อหาสบุญได้เนาะ ก็ประมาณนี้เฮือนชานของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย และครอบครัวของเรา ดินที่เราอยู่นี่ก็เป็นดิน
เดียวแหละ
พระเจ้า
รักและตี
ที่ติดหนีไว้แล้วพระเจ้ามาเอาไว้แล้วแต่ว่า เพิ่นเช็คสิเอาเมื่อใดแหละจักสิได้หนีเมื่อใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตาดี
สบุญก็ได้เอาข้าวมาให้ครอบครัวของแม่ซื่นเนาะเพิ่นก็ดีมุกดีใจที่ได้ข้าวกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณพี่อยู่ประเทศไทยหลายๆเด้อขอให้เจ้าสุขกายสบายใจขอให้คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นในช่วงปัดในช่วงความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะอ้ายเด้อเจ้าให้มาสำนี้ขอให้กลับคืนหาเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุ โอเคพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อฝากกดติดตามให้สบุญเพื่อเป็นกำลังใจเนาะที่สบุญลืมบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีกดขามโฆษณาสบุญขอบุญขอบคุณนายๆเด้อจากคลิปนี้สบุญจะขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องกับคำว่าสบายดี